แต่นี้สร้างบารมีนี้โตนี้สีทน มวลเจ้าเผาเผามันมันอ่อนกันนั่นกันนั่นกันนั่นเจ้าให้กันดีกันแม่การแต่หน้าการสีหน้าการภาวนาการสีหน้าสมาธิปัญญาการมักกัง อริยมรรคังมักอย่างปุญญาตั้งนิพพานนั่นเลยกับตัวเองนั่งพระมันตลอดพ้นเจ็บพ้นเจ็บทุกขังตั้งเสียงแต่จุดพระเรื่องคำมานี่ปั่นทุกจุดต่างเกิดเกิดตายตายอยู่ในรอบก้าหลงในข้อเกิดมาเป็นคนเลยเป็นคนดีสุดต้องนั่นเกิดมาเป็นผีได้เป็นผีรอดผีเมียดีออกแม่ต่างจ้าดีอยู่ด้วยอายุวันนาสุขาภราปฏิภาณาโชกิงาปาที่ว่าผู้สูงผู้เจ้ากุมเยากุสมกุมเพิงอาจมรอกโยจาเราพุทธลาโอจาเต็มพลมวลเจ้าเผาเผามันมันออกกันลั่นกันตั้งเจ้าให้การดีการแม่การแต่หน้าการศีลาการภาวนาเป็นผลยิ่งอาสามีใจอาสามีสร้างบารมีตาลาเลยเป็นผลมวลเจ้าเผาเผามันมัน อันพระราชเจ้าสั่งสอนไว้เช่นนั้นอย่าไปลงอย่าไปลืม มังคลาตราสามสิบแปดฟ้าพระที่พัทยาตราสามสิบเจ็ดฟ้าอุจจาจุตุบังเจ็ดฟ้าปรมีสิบฟ้าเป็นมาไม่นก ตกมาในเจ้ากุจักกุภาวะมีตนาปรมีศีลาปรมีนิคมปรมีปัญญาปรมีวิริยะปรมีสัมภูปรมีสัจจะปรมีอาทิฐานะปรมีเมตตาปรมีโอภกาปรมีสามสิบเจ็ดที่ตามมือที่ยันตั้งผ่านเนื้อป้าโดยการไก่ไก่มือไก่พ่อเจอรถจอมนาใส่เป็นต่างกระเจปรมีให้เจ้าข้าเปิดตู้ถึงตัวในในมวลจำสานาศีราจากาปัญญาวิริยะวิริยะตาป้าสังเกตเขาจากง่ายมากันคมเพราะว่าปรมีให้เจ้าข้าเพื่อว่าถึงชนย่าลิมนจำคุณเอกพุทธันขวาจาจากาก็ได้จับจำห้ามไผ่เฮือลงกงมังสร้างพอต่อตัดนับเหนือจำหัวนิพพานหอดถึงมังยานโพยานอามันที่จริง เรื่องแสงเรื่องคำสมัครหาคำตุกับเตียนกูก็กูคนกูคุณกูนางกูเจ้ากูพาจะคำเลตาโนนิพพานาสะเตชยะหะตุ ทำในว่าจำเอาน่ะจงขลาจำ จงตราหาจำ จงอยู่ว่าเป็นตัวยอง จงอยู่ว่าเป็นตัวยอง ก็ปล่อยอยู่เป็นตัวยองน่ะแต่จะเป็นครับมันจะว่าตุนก่อนได้ไหมล่ะ ตุนก่อนได้ตายก่อนเรื่องนี่แหละ กว่าจะจะมากันไหนตุนก่อนได้ก็ได้ตุนก่อนได้ ตุนก่อนได้ ตายก่อนเรื่อง จองไว้เกินเกิน จะหาบ้านใจ จะหาด้วยปาน แต่ได้เป็นมากอย่างพยานจ้าหน้า เออเนี่ยต้องกินกินต้องกินกินตุ้มเดินจะหาบ้านแต่ตุนก่อนไล่ตายก่อนเรื่องอ่ะพักล้อเนี่ยเป็นยังพักล้อพอลักน่ะ เออพักล้อพอลักน่ะอย่าไปขึ้นสองไล่ใช้สองเรื่องมันจะไปเศร้าทุกคำมาชุ่มสองไล่ใช้สองเรื่องมันจะบ่หลักจำเป็นจำเปลี่ยนจะพอได้รับชีชีเยอะๆตัวไหนน่ะถูกเสียต้นเจ้า จงเจ้าจะหั่นเจ้าห้า ก็หั่นเจ้าเป็นเจ้าก็ตีห้อยยาวๆแต่พอตะวันตกมัน เราจะได้ก็ป้อเยอะป้อป้อเจอถ้าใครพอใครพออะลองวิ่งถืออะลองนกเจอไหลเปิงไหลใต้มันอยู่ยาวแต่ที่เยอะหน่อยเออมามาน้ำว่าละมาน้ำก็คำเจ้า ว่าเจมิสิเล ตันตันยายา นั่นกึ่งเฮือ เกือกึ่งมอ เจ้ากึ่งวาน อาเพต่างกากัน มันจะไม่เอากันได้เอา ก็ไม่สอนอัคราให้กันอัครากันใจไว้นะเขากูหวังใจก้าวว่าไก่ มันใกล้หนาจับเหนือก้อน เขาไปหกนอน มันจะลูกเจ้าเจ้า ข้าว่าเขา ดีดูเจ้าพาลา หน้าวางเงิน ไผ่เงินเงินเป็นเจ้า หน้าวางเงิน ดีเจเขายอดเจเงิน หน้าวางเงิน ใต้ลำเสือไปหาหลังไล่ หน้าวางเงิน อย่าลำเสือไปหาหลังไล่ ก้าวว่าไกล กูวันง่ายเสร็จเข็นกายเยอะ ก้าวว่าไกล กูวันง่ายเสร็จเข็นกายเยอะ ให้อย่างเงเหมือนสัตว์เหมือนไก่ อย่าไปโต้กันต่างอะไร อย่าไปให้เหมือนวัวเหมือนไก่ อย่าไปพูดเหมือนม้าเหมือนวัวเหมือนไก่ กูเลยกัดตรงอะไร เจ้าว่าจ้าง ไปองอ่างจอมกลาง มาว่าแมว ชอบกินแค่แต่สี มาว่าเม อ่ำดูเวดูไปเมตั้งวันตั้งคืน ลาวาลาฮัน อยู่กับตั้นกูขิง ลาวาลุง ไอ้คงคงเต้นผลเฮา ลาลุลาวาลุง ไอ้คงคงเต้นผลเฮา ลาวาลาฮัน อยู่กับตั้นกูขิง ตั้งไม้เขาก็ดีดูดูตั้น ลาวาลาฮัน อยู่กับตั้นกูขิง ข้าวาหิง แต่ขิงมือคนต่างซ้อน จ้าวาจอม แต่จำตาลาเลยหาเต้ปาน อาวาอ่าง ห่างห่างอาศัยน้ำด้วยกิน ก้นถือเสียน ถือตาลา อามาอนัตตา ต่อไปใกล้จะแก้งกับสติปัฏฐานสี่พา ระยะตั้งการเย็นเตี้ยว เออสาธุเรอัคราไปเนื้อเต้นก็สาธุสาธุก็ไม่อัคราเมื่อสิริลังกา วานโมเตเสกันนโมเตเส ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ทำไมอัคราเมืองที่นี่นะกันเก้อเคยเก้อเคยเงอ เจ้เซ่เจ้เซ่เย่ เพ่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 เม่ เพ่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 เม่ เย่เล่เล่เว่เซ่เล่เอ เพ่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 เย่ เจ้เซ่เจ้เซ่เย่ เพ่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  เพ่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 เม่ เย่เล่เล่เว่เซ่เล่ อาเลยเขาไม่ให้หาแก่กันได้นะเจอแล้วก็ได้ว่ากำเดินกำลอยนะนโมตาเสือ มาเคยกับน้ำเนง ปามันเชง ตะกาเขาเอามา โถอามา หางซ้ำแทง ตะกามาแทง บุญเจ้าในขาว ไปมองกิน มองว่ามอง มองหาภาษา ทำระยะนั้นที่สุดเราเจอ ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรเสียเจอโขด้วยฮ่าฮ่าก็ค่อยโขเจ้าจะได้ว่าเท่าไหร่นโมตาเสือ มาเคยกับน้ำเนง ปามันเชง ตะกาเขาเอามา โถอามา หางซ้ำแทง ตะกามาแทง บุญเจ้าในขาวมองเขียน มองมามอง มองหาภาษา ทำระยะนั้นที่สุดเราเจอ เออวันนี้เจ้าเกิดจะเล่าจ่อยได้อย่างโค้ดนั่นน่ะโค้ดตัดทางก็เลยเออจะได้เจ้นได้น่ะแต่ละป้าปากมาไกลนกเก้านำหน่อยลูกชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ได้จะได้ ปากมาก็ได้ว่าแทนไม่หกไม่สร้าง ไม่หกไม่สร้างยังต่างแปลง ปีน้องเรื่องต่างใจ เป็นปีเจ็บต้อง เป็นน้องเจ็บใจ ผู้หญิงก็เราก็อาบไร หรือไปให้กับช่วยกับพระเล่าก็ยาว ไม่หกไม่สร้างยังต่างพอง ปีน้องยังต่างใจ เป็นปีเจ็บต้อง เป็นน้องเจ็บใจ ผู้หญิงก็เราก็อาบไร หรือไปให้กับช่วยพระเล่าก็ยาว ก็ไม่ซ้ำแทงต้อยหนึ่งคนหักไม่ตัดผืนหนัง คนจ้องไม่ตัดผืนศาสตร์ คนผ้าหมาดไม่เต็มวันเต็มเมือง อย่าไปให้การเมืองการเรื่อง กาตั้งแล้วก็เต้นเฮือง คนหักไม่ตัดผืนหนัง คนจ้องไม่ตัดผืนศาสตร์ คนผ้าหมาดไม่เต็มวันเต็มเมือง อย่าไปให้การเมืองการเรื่อง กาตั้งแล้วก็เต้นเฮือง คนหักไม่ตัดผืนหนัง คนจ้างไม่ตัดผืนศาสตร์ คนผ้าหมาดไม่เต็มวันเต็มเมือง อย่าไปให้การเมืองการเรื่อง กาตั้งแล้วก็เต้นเฮือง ก็ได้ว่าแทงต้อยพันเฮือไว้หลายตา หมาเขาไว้หลายเมือง กาตั้งแล้วก็เต้นเฮือง กาเมืองแล้วก็ใส่ยา แต่ยาตั้งซ้ำจากก็เย็นไปยาว พันเฮือไว้หลายตา หมาเขาไว้หลายเมือง แต่ตั้งเราก็ตื้นเฮือง กับเมืองเราก็สายา แต่ยาตั้งก็ยินซ้ำสาเตียว คนเงือหับคนนัก คนเงือหับคนนัก คนลักเอาโคเมา นักอะไรเอา เมาอะไรแปด เสียงเกียดข้ามเกียด มีการมีขัน กินอันหวาน ต้านอันเมียด อย่าไปอยู่แค่ไหน เกิดมาเย้า เท่าแก่ เสียแกน เงียนตาย อย่าไปอยู่แค่ไหน อย่าไปกินแค่ไหน อย่าไปนอนแค่ไหน อย่าไปไหลตาอย่าไปตายแค่ไหน ถ้าสุขเขาฮ่าฮ่า หาตั้งกัดเย็นนี่ปันตานอ วันขยำสิ่งสุดกว่า จำมานามาลนาคนตาย วันขยำอ่านพวกกาลายลาย จำมันตายมาที่ที่เยานอ ดีสุเขาฮ่าฮ่า ถ้าเจอเจอจ้า ให้การตั้งดีก็มู่ก็โจ หาตั้งกัดเย็นนี่ปันตานอ วันขยำสิ่งสุด ตั้งอุปราชาให้พุทธ วันขยำสิ่งสุด ตั้งเจ็บเป็นให้พุทธ วันขยำสิ่งสุด ตั้งขันทุกข้าให้พุทธ วันขยำสิ่งสุด ตั้งใจให้เตพุทธ อันนี้พุทธดินทำนาเจ้าเก่า อันนี้เล่นว่าเขาไว้ในใจ ยานใจ ใจลาภะ ใจตาซา ใจโมหะ ใจมันมานากุที่ วิจิกิจา อาวิชาอุปาทาน หาตั้งในปัจจานอ อัมมุจักตาอัมมุจักตัง อัมหมอไว้อัมหมอว่าง ตานาอัมสาลาง ห้ามพันมึงนิพพาน ตาหูจักตาหูจักตัง หมอไว้หมอว่าง ตานาสร้างล่าง เป็นตั้งหัดนิพพาน อัมหมออยู่อัมหมอเศร้า ไล่กังในเมื่อต่อโจ ก็หมออยู่หมอเศร้า อัมไล่กังในเมา เอาหัดนิพพาน อัมหมออยู่อัมหมอกิน อัมมิศีลอัมมิธรรม ไล่พุทธมอกันกูวัน ไล่น้ำตาต้มยำ ทำถึงเมืองอะไร พ่อหมออยู่หมอกิน มีศีลมีธรรม ตั้งใจหัดนิพพาน อัมบอรู้อัมบอเต้ย อัมบอเลิกอัมบอเย่ย อัมเชื่อได้กันหัดนิพพาน พ่อหมอรู้หมอเต้ย หมอเลิกหมอเย่ย เชื่อได้กันหัดนิพพาน ต้นเต้ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่จังมีผี คนห่างดีจังมีเจ้า เขาติดสิ่งกินหวาน คนติดตึกติดผานน้ำใน ตาลาเงินคำเจียวเสียง มีอยู่กูเงาไม้ พอเผยใกล้มันจังมี กาขันก้น มีตีให้การดี กาขันผี มีตีใจดีเมตตา กาขันพุทธศาสนา มีตีให้เจ้าข้า ออมรอบความพึ่งกัน ตาเขาในเหมือนงู หูเขาในเหมือนเงือก หูหลังในเหมือนนก เสื้อเผ้นเขาในเหมือนหมาวาน ตัวเขาจำเหมือนหมาเถิน ใจเขาจำเหมือนลิง เอาสติมาทิ้ง จงหาที่ปาน สองคนตาเฮา เฮามีเงา ความเป่า เต้หรือลายตาลาธรรมะ สองคนหูเฮา เฮามีเงา ความเป่า สองตาลาธรรมะ สองของสองคนหลังเฮา เฮามีเงา ความเป่า เต้เริ่มอนาปานา พ่อหัวพวกเฮา เฮามีเงา ความเป่า ลาตาลาธรรมะ สองคนมือเฮา เฮามีเงา ความเป่า การหลู่ต้านจากก้า สองคนตีนเฮา เฮาออกเงา ความเป่า ไปการพุทธศาสนา มาหัวใจเฮา เฮามีเงา ความเป่า จ้างจำวิปัสสนา ยืมนาม สังขารตาลา เป็นเป็นเลื่อเลื่อ พ่ออำโห อายุสมกาขัน ยืมนาม สังขารตาลา เป็นเป็นเลื่อเลื่อ พอเฮาโห อายุมีกาขัน เป็นเลื่อ โหแจง ที่เดชาเหือดแห้ง อำได้เกิดได้ตายแทง เป็นเลื่อ โหแจง แห่งยอด มดเย็น เป็นตั้งนิพพาน ก็นำโห เอาทุกข้า สัมสลายยืนยาว คนมีอย่างโห เอาสติเอา เอาเอาวัฏฏะสัมสลา ขาดข้าว พ่ออำโห เป็นเจน พ่อมีอย่างโห ไรกัดเย็น อันดีจ้ามีที่ใจ อันว่าเสริมมีที่โห มีที่สติปัญญาญาณ เป็นตั้งกว่านิพพาน ผู้นั้นไม่ปานา เออขึ้นลอยขึ้นลอยลอย อย่าให้ไพ่เหตุแนบ สอนลูกสอนท่านสอนจางจาง อะไรปิยายันได้ตัว ผู้นั้นไม่ปานา กัดกาไว้ปาหลัง เพื่อสั่งให้เต้เต้ เต้เต้เต้ห้ามกินห้ามโล ผู้นั้นไม่ปานา กัดกาไว้ปาหลัง จ้างกำติพันตาลา จ้างกำเต้เต้ เต้เต้เต้ ห้ามพาเต้ปาน ขึ้นลอยขึ้นลอยลอย ขึ้นลอยขึ้นสาสา แนบหนาเฮือแห้งซา เพราะติจำตำมกุงงาพา ไปสั่งแข่งทอบ จะลำก็เศร้าออก ใหญ่ถอกซื้อไป สั่งแข่งทอกวันหนาว ตั้งจีแนงใจจังรอด อำเภอไผ่ซ้าย อำป้ายไผ่ฟ้า อำงาตั้งนา ไผ่พาตั้งหลัง มกผังปัจจุบัน เอาสัตว์ที่อ่านจำ ปัจจุบันยามพอง แต่ใจต้องเมนเมอ หลีจ้ามท่านพอ สัตว์ที่หล่อเอาไว้ สั่งแจงทอกวันหนาว ตั้งจีนแนงใจจังรอด อุเปกขาตาลา พอเป็นมาสุนา ได้เป็นเจ้าพันนิพพาน เทวการกำเหลียว นิพพานได้จะมา เพราะว่าเฮาฮา หมอไว้วางเจอนั่งยาว นิพพานได้จะมา เพราะว่าเฮาฮา หมอไว้วางเจอนั่งยาว นิพพานได้จะมา เพราะว่าเฮาฮา หมอไว้วางเจอนั่งยาว นิพพานัสสะ พุทธยา ฮาตุ สาธุสาธุ จะได้สอนกถานะ สอนกถาโอมมุนีมุนี มหามุนี ไสจมุนี สาหะโอมมุนีมุนี มหามุนี ไสจมุนี สาหะ โอมมณีปุมิหุม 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 โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ เตสุสุวัง สัจยา ยันตัง สังเก ลาลัญญา ยาเป นะโมเม พุทธวิรัตเต วิปามุตโต สุสัพพะเท สัมปาทา ปฏิปันโน สมิ ตัสสเม สรนังภาวะ ตถาคตัง นาหุสตัง นาหุสุริยังปมุญจเส นิพพานัสสะ พุทธะ ฮะตุ ก็ได้เขาถือว่าพระเดียวน่ะถือว่ากำเขยพ่อในก็ถือว่ากำอุทานน่ะมาเมตตากันคือก็โยกโยกกามาหายมุนาสาธุนะสาธุคือสร้างสร้างล่างล่างคือสร้างสร้างล่างล่างวางว่าบางเกี่ยวกับก็กูก็เลยอยู่ดีกินวันก็ยังกับสาเอาถือว่าตลาเมื่อกล่าวทำไมพระเกศพระกำอุทานคุณครับนี่ว่าบทใจน่ะ นามอแต่ชื่อแต่คุยเกี้ยวโก้เกี้ยวหลังกองใต้เหลียงก้ามควรชื่ออินผูจักนามอแต่ชื่อแต่คุยเกิดจะมาได้แล้วนะนามอแต่ชื่อแต่คุยเกี้ยวโก้เกี้ยวหลังกองใต้เหลียงก้ามควรชื่ออินผูจักเงินเจ้าเขาอ่อนทุกการไปได้เลยนามอโหนามอโหนามอเจงนามอเกี้ยวโก้เกี้ยวหลังควรชื่ออินผูจักทางเจนตอก ออกความแก้เล่าหัวตอแก้ข้อหัวตอต่อแก้หัวตอซ้ำหัวออกเตียงหล่อที่ปีหล่อที่นั่งดีหลังหลังที่ตีจุดถูกโตโว้โว้โว้นำมอหมอออกหัวพ่อหล่อที่ชื่อเสือชื่อนางบอกง่ายแต่ผู้คุณพ่อรอมีเกียรติชื่อเสือชื่อนางบอกง่ายแต่ผู้คุณพ่อรอมีเกียรติคุณชื่ออามีพ่ออยู่ไล่คุณชื่ออามีพ่ออยู่ไล่คุณชื่ออามีพ่ออยู่ไล่นะโมอามิทาภะนี่ไงไอ้ความตัวน่ะนะโมอามิทาภะพระเจ้าตัวนะโมอามิทาภะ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 อามิทาภะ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 อามิ อามิทาภะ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 โอมานิเปมิโอมโอมานิเปมิโอมเกิดมาได้ยกกลับมาให้มัติยาคนนี้มาได้ยิ่งคำก็เลยว่า โอมานิเปมิโอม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 โอมาเลปจานาติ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 ก็ได้มาจำซ่านใจ ซ่านใจ ซ่านใจ เจ้าผู ผู้กองผู้เจ้า จงถือหัวเรื่อง เส้นสีจ้างข้าง ว่านชื่อหรือนี่ ผิงผิงงานนาน เช่นเช่นนี่นี่ คงสื่อผ้าใจผ้าใจ เจ้าเป็นทาง เจ้าที่ผ่าน นำมามีต่อพ่อ จะเชื่อเจ้าจ้า จะเชื่อเจ้าพ่อเย่เลยนะ จะเชื่อเจ้าพ่อเย่ยินดียินต้นจะปล่อยสิทธามุตุนจะเชื่อเจ้าพ่อเย่ สาธุสาธุใจเกิดเป็นเกียรติที่เกิดที่ไม่ได้เป็นใจ เออใจเกิดเป็นเกียรติที่ไม่ได้เป็นใจให้ก็เป็นใจมันก็เป็นมันอยู่ไปขั้นอยู่ไปขั้นหากันไปอยู่ต้องกันแต่ตัวจากหาทุกผ่านนะนะ ก็ได้มากับพี่น้องเราพี่น้องพี่น้องมายาวมายาวเคลื่อนไม้จะพระตลาสังขานีมายาวเคลื่อนไม้จะพอสินธรรมมุตุนีเคลื่อนไม้เจ้าพ่อสุขันนีเคลื่อนไม้เจ้าพ่อยานอนี มายาวเคลื่อนไม้จะพอสินธรรมมุตุนีที่ก็เคยจะได้ไปยังมาเจออาชีพเพื่อเกิดนี่มาทำปลองออกมาเนี่ยกันมายาวมายาวเคลื่อนไม้จะพระตลาสังขานีห้าวกันที่ห้าวจักรมงจักรยามจักร จักรมงจักรยามจักรลึกอาชีพเพื่อเกิดข้าวห้องร่มข้าวยืดข้าวยืดชาติ แต่ข้าวยืดเป็นสองมือก็ปลองได้ก็เพื่อเพื่อกินข้าวอ่ะก็อยู่ด้วยกินน้ำแบบเหมือนกันได้หลอยได้ว่าเอาหนักต่อย่อน่ะกำปลองกำหลอยย่อก็ได้ว่ากำกำละละหูผู้เชื่อเนี่ยเชื่อซาจ่อซาจ่อกาเจเนจ่อเมมาโจมาหาเชื่อซาจ่อซาจ่อปีกาเตมือตีมือตีพาลามือตีตาลามือตีสังกามือตีเจ้าสุขามมือตีกุบาคนจมเชื่อซาจ่อซาจ่อกาจ่อเมเชื่อซาจ่อซาจ่อผู้เสืออู สาธุกามาหูเนี่ย กามาหูตัวใหญ่ก็ได้กามากาแท้กามากา มิซาเล มิซาเล หอจะขึ้นในหมิซาเล มิซาเล บุเรเดชิรุจิเอมิเตโมเลเดชิรุจิ มิซาเลจะบอกเจมาลาเด อาอาชามุมุอาชามุมุอาชามุมุเด เดกามากาก็เลยจะได้เนี่ยจากกันเขาที่ว่าไก่ที่มานั้นเนี่ยจากเพื่อเขาอยู่ที่วัดเจ้าจ้า จำได้แค่ปันกันมาเนี่ยเนาะอารมณ์อารมณ์จัตตาปะเจกามาปะเจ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 อายุวันนะสุขภละปฏิภาณะอจุติญาปาปิวะปิสุปะเจโลตกะปิวะปิสุปะเจนิปัญญาปะเจตตนะปิเมมองปะเจ จะได้ว่ากรรมัน จะได้ว่าคำพุทธานี้ เตมาโงสลาสังกีนวะทะเยดาตุเสเสวะตุเสเสโบดาปินโดเสปาตุเสเสนัมลาสันติจะเทมพเมกุเจโกเดเตโงสลาปะเตมิมาเวเตวะตุเสเตสุขัมเตปะติตุเนสุเตสมาตาเทวะปิโกปมาสุปาโลเตโยสุเนนันเตตุเตโส ตุเสระเจมินัมตปาติสุโตสังกีโตสัมพันตุโกนิสัมมาพระพุทธกัปมาพระพุทธาละผู้บาลไว้ละ ติสุกาเสตันตุเกสุเมตุปลาสุเกระปุสิตุวาทาปัญจติอาวาปุคามิสวาหาติมาหุโนสลาสังเกนวาทเยนะตุเสตุวาตุเตสุโบนะติโกสัมปาตุเตสนัมลาสังเกตสัมปเนโกเกโกโยเตโงสลาปะเตมิมาเยตุวาตุเตเตสุขันติโตเตตุเนตุเตสุมาตาเทวาสิเกปมาสิปาโลตุโลตุเนนันโตตุเตโกตุเสระเกมินัมตปาติตุโยสังโยตสัมปันตุเกตุเมตุปลาสิเกระปุสิตุวาทาปัญจติอวาปุคามิสวาหา ติมังโงสลาสังเกนวาตเยนะอุเสตุวาตุเตสุโบนังตุโยสัมปาตุเตเนนัมลาสังเกตสัมปเนตุเกโกโยเกโงสลาปะเตมิมาเยตุวาตุเตเตสุขันติอุเสตุเนตุเตสุมาตาเทวาสิเกปมาสิปาโลตุโลตุเนนันโตตุเตโสตุเสระเกมินัมตปาติสุโกสังเกตสัมปันตุเกตุเมตุปลาสิเกระปุสิตุวาทาปัญจติอวาปุทานาเยสวาหา สังเกสังเกโนวากเดนเตอุเสริมปุสุราสาวติตัมปิสุเกนามานุมาตาธรรมะเจริญมาสิเกโลสังเกสังเกโนวากเดนเตอุเสริมปุสุราสาวติตัมปิสุเกนามานุมาตาธรรมะเจริญมาสิเกโลสังเกสังเกโนวากเดนเตอุเสริมปุสุราสาวติตัมปิสุเกนามานุมาตาธรรมะเจริญมาสิเกโลจะโสสันโตลิมปุเสมาเตปนัมตุเกเก เจวายามานุมายากุเมกุลเบพลาโสจะโสสันโตลิมปุเสมาเตปนัมตุเกเกเจวายามานุมายากุเมกุลเบพลาโสจะโสสันโตลิมปุเสมาเตปนัมตุเกเกเจวายามานุมายากุเมกุลเบพลาโสเจดีเนยุปฏิเกสินสันเจสันติปุเตสันติปุเตบาราโสสันติปุเตบาราโสสันติปุเตบาราโสพาตุดุพาตุดุสาธุสาธุ ย่อเกิดตัวดีงามเอองามเดินเลยเนาะ เห็นทุกปัจจุบันเลยว่าเสมอ ว่าอย่างเนาะเพราะนั้นก็ย่อกัดจะได้จะได้กับเจ้าออกาซาที่จำออกาซาออกาซาออกาซาสมคำเจ้าคือว่า
เจ้าผู้ว่าในคำพระสามเยโอไลพึงคิดกว่าอาธรรมสาย
ใน
เกิดในหมดจางทุกขาจันความหวานผู้ใบ อะไรทนสามสาวัฒนากามโยยนขันโตไว้ที่กาโอ
สัพพิโยมเจ้าปะสัพพิติโยวิปัสสะสัพพะโลกวิปัสสะโสนัส
สัพพิโย วิวัชโยสัพพะโรวินัสตุมาเตภวันตรายะสุขีภวะ
สัพพะวะโยสุขีติกายโก ภาวะภิวะ
อภิวานา นิสันติสังอุชาปจายโนจตารโลธรรมอุตันตุอายุวัโนสุขังบาลัง
ก็ได้มาธรรมะกันแล้วนะอามาเชื่อเอาเชื่อแบบที่แม่นเพิ่มเพิ่มอะไรเนี่ยให้ซ้ำซ้ำเพิ่ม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 เพิ่มมีข้านำนำเป็นน้องว่าเป็นน้องเราอยู่ในที่มันตายเป็นน้องว่าเป็นน้องเราว่าที่เจ้าสาธุจะคุณสุขเขาตั้งเนี่ยนะสุขเขาตั้งเมื่อวานเมื่อแต่วันล่างจะตั้งเมื่อก็ติดเมื่อลอยๆนะตั้งไง
เมตตา